เอาละรอบนี้สามดาวอีซี่เล่นเป็นแล้วอ,นนอะไมาล่ะบวกเลยบวกเลยไปเขิน เก็บตรงนั right. okay. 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 <O> ้นให้หน่อยโอเคเยี่ยมวางระเบิดแล้ววางไปเลยอื้มเฮเ็บผ่องเก็บผ่องแล้วออกเลยโอเคโอเคไปดิไปดิ เก็บแล้วเก็บแล de ้วเก็บแล้วไม่ได้ปืนเลยมาด้วยเอาคันนี้คันนี้คันนี้ชี่ยเลยใจไปแล้วไปเลยไปเลยไปเลยถ้าเราไม่เสียเวลาวิ่งตอนเราทางยังไงก็ทัน ใช,ใช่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 รอบนี้รอบนี้จะเป็นโดมินิกปเตโต้ที่แท้ทรู <razor noise> ใช้เทเลโต้ไม่ได้เดี๋ยวติดลิกสิตเฮ้ยระเบิดระเบิดโปเตโต้แล้วไง okay. ยังยังไม่พังยังไม่พังเฮลิคอปเตอร์ล่วงแล้วยังเรียบร้อยใช่ไหมโอเค ปังนานี่แหละของจริงอะ่ะโอเคคิดว่านะเราต้องไปทางลูกลังอะ่ะมัน รถน่ะมันมาป่วนไม่ได้เว้ยอุ้ยเชี่ยแม่งเวรกรรมแล้วไงวิ่งอีกแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไรวิ่งจ้ำไปรถตรงนี้ขับไม่ได้แล้วรถคันนี้ล่ะรถคันนี้จะขับได้มั้งคันนี้ขับได้คันนี้ขับได้ขึ้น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  คืมาคืนมาคืนมาคืนมาดูดดูดดูดูไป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 อย่าพิจีมาเฮ้ยเสียติดติดติดมันติดกับแตกตักอย่างไปอยู่ในการคำนวณเดี๋ยวไอ้พวก ไอพวกโตเกียวดิฟจะมาเอ้ยเต็มเต็มเอ้าอุ้ยเจี๊ยรแล้วไงเนี่ยมันจะชุบยังไงเนี่ยเกได้เกได้โอเคขับมาทางไหนวะเนี่ยขับลมพวกรถเวรเนี่ยเอ้ยเจี๊ยบไปๆๆๆได้ยังได้ยู่ต้องเน้นทางแบบเนี้ยทางปกติรถมาป่วนมาอีกแล้วเหรอเอ้ะเครื่องบินนี่หว่า แล้วทำไมมันไม่ขึ้นจุดบอกเราเรามาผิดที่ไม่น่าผิดจำได้ว่าตรงนี้ได้เนี่ยนขึ้นแล้วขึ้นแล้วไปดีก่อนไปดีก่อนเหมือนเดิมเหมือนเดิม เฮ้ยรอบนี้มาดีจอดไปข้างนอกแล้วเจะพังอ่ะจอดไปที่ต้นไม้สองต้นเนี่ยหุ้ยกับระเบิดยังเยอะมิดไซก็เยอะเหลือเกิน เนี่ยเติมก่อแป๊บหนึง่งโอ,โอ,โอ,โอ้ต้องรีบวางระเบิดต้องรีบวางระเบิดจัดการไอตัวยิงไม่ทายเขาบนเดิ เรียบร้อยสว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 ยกำลังไปวางระเบิดวางแล้ววางแล้วโกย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 โกุยเข้าไปตรงนี้รถรถรถมีรถมีรถคันนี้ด้วยคันขาวเออเนี่ยคันเดียวกันเลยทำไรทำไรไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้ยเคียแม่งกับระเบิดมันต้องเหยียบอ่ะไปไปไปรถคันเดิมรอรอรอนี่นี่นี่โอเคโอเคไม่ต้องไอ้รถเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนยังไม่ขึ้นรถเตือนตือตือขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาใจมันไปแล้วไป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 เฮ้ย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 ใจเย็นเอ๋ยพวกตัวเกียวดิฟมา ต้องอ้อมต้องอ้อมอย่าไปทางปกติทางไหนใกล้กว่าดี B ีกับซี B ีปีปีปีกับีกับ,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 บีก่อน,น,นมาเลยเฮลิคอปเตอรเออ์เออเอามันเอามันให้มันรู้ให้มันรู้ให้มันรู้ว่าไผเป็นไผเออเรียบร้อยใช่ไหมเรียบร้อย จะถึงแล้วจะถึงบีแล้วถึงแล้วถึงแล้วเนี่ยข้างหน้าเลยจุดวางระเบิดอยู่ใกล้วางระเบิดเฟิร์สพารลิตวางเสร็จนี้โอเคโอ้ยเชี่ยมแต่จะไปวางระเบิดทั้งอย่างนี้ก็คงใช่เรื่องไอ้แก่ลม มีมีมีเซลล์รีไวโอเคโอเคลงสายจะรีบเกินย uh huh. ังไงกระสุนหมดอีกเฮ้ยเฮ้ยมีมารยาทหน่อยวางระเบิดอยู่ okay, okay. เรียบร้อยวางเสร็จแล้ววางเสร็จแล้วนี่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 โอเคโอเคไปหนึ่งนะซุ่มไปหนึ่งจะตาย หัวใจมันเต้นนานจาังวะไปแล้วกันไปเลยแล้วกัน <S 2> <S 2> ไปเลยแลงล,ลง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 ขึ้นเร็วขึ้นเร็ขึ้นเร็ขึ้นเร็ว,ว,วกเฮ้ยมีรถคันได้ามีรถคันได้าโครงการรถคันแรกรถคันรถคันแรกดีที่สุดโอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอเอ้ย จะุดท้ายแล้วเว้ยโฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรอะไรทำไรโดมินิกโปรเตโต้ไม่ได้หรอกอื้มอื้มอืมเจ็บอยู่เจ็บอยู่เจ็บอยู่ดอกนี้เจ็บอยู่ทำไมมันมันหันไปขวาไม่ได้เฮ้ยหรือมันรถมันเสียสูญรปะเนี่ยเฮ้ยมันหันไปขวาไม่ได้จริงด้วย ลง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 หมิงคูงหานขวาไม่ได้เออวะไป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 รถเสียศูนย์รถเสียศูนย์จะถึงแล้วจะถึงแล้วตรงนี้มีแจ็คก,กนอน็อตเจอละรถหนึ่งคันสองคัน

ยงออหลิบหายเป็นเด็น่าหน้าเท่าเหมือนกันชุดได้ชุดได้โอเคโอเคออกไปกาดพวกมันแล้ววิ่งเลยเชียร์ม่งเติมก่อนอยู่ ไปแล้ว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 อย่าขวางทางอย่าขวางทางโอเคสวยงามมารอบนี้ไม่ได้แดกบอกเลยข้าไน้เห็นทุกอย่างแล้ว เชี่ยล้มเอ้าทำไงอะ่ะเด็บหายลองลองลองชั่ง <c oughs> หน่อยชั่งหน่อยเฮ้ยเฮ้ยมันจะล้มคู่ได้ป่ะตอนนี้ <c oughs> เอ้าเชี่ยเฮ้ยสิบเอ็ดนาทีหน้าอยูอย่รีทายรีทายเริ่มใหม่เริ่มใหม่สิบเอ็ดนาที เทคสิตโลเคชันแต่ว่าฮอร์เรนเรามาถูกทางไหมเนี่ยวก็มาทางนี้พี่อ๋อทางนี้แหละทางนี้แหละเฮลิคอปเตอร์ใจดีมาแล้วมาแล้วมาแล้วมาช้ามาช้ามันดีเลย์นี่ไงเครื่องบินมาแล้ว ได้ได้ได้ไอ้พวกไอ้พวกรถที่ตั้งดาดเกอร์ไปสิอุ้ยสวยงามสบายเว้ยเกือบอะไรจะมาดริฟแข่งกับพี่แหละน้องโอ้โหจบแล้ว ลงเลยลงเลยกดเอฟลงบอกเลยว่าอีซี่าสามดาวสามนาทีเอาเรื่อง